สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคือตอนนี้น้องหุ่มกาจะพาพี่น้องเฮาไปอ่าซ่อนป่าเนาะพี่น้องไปซ่อนอยู่น้ำห้วยหั่นแหละเนาะก็อยู่บ้านก็บ่ฮู้ว่าจะไปซอกหยังกินเนาะบ่ไปก็บ่มีหยังจะกินหั่นแหละก็เลยอ่าไปซ่อนปลาเบิ่งเนาะบ่ได้ไปโดนเนาะเบิ่งน้ำน้อยหน่อยสิมีปลาอยู่บ่เนาะก็บ่ได้ไปผู้เดียวเนาะ ก็ไปกับน้องๆเพิ่นเนาะน้องสาวเพิ่นนี่เพิ่นก็อยู่ <laughs> อ่ะตามหลังเพิ่นอายกองเนาะเดี๋ยวก็จิลองซ่อนเบิ่งเนาะว่าได้ส่ำใดเนาะได้ส่ำจะพอกินหรือว่าบ่ได้บ่ได้ก็มีแต่กลับมากินแจ่วคือเก่าเนาะพี่น้องโอ้น้ำก็ขุ่นหลายเดี๋ยวน้องหุ่มก็จิให้พี่น้องเฮาเบิ่งเอ้เบิ่งพี่น้องเพิ่นก็เอ่อไปซ่อนปลาแบบนี้เมื่อวานน้ำบ่ได้ขุ่นเด้แต่ว่ามื้อนี้น้ำขุ่นขุ่นพี่น้องเดี๋ยวก็จิซ่อนตามบ่นี้ขึ้นไปเนาะโมนมาพาน้องมนกับน้องโบไป มาพี่น้องจิอ่า เข้าไปซ่อนเบิงเนาะว่าใดหรือว่าบ่ใดเนาะโอ้ความเย็นความเย็นความหนาวโอ้จะมีบ่เนาะบ่ถือซ้ำบัดนี้น้ำน้อยน้อยเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นอ่าช่วงที่ว่ามันแล้งอย่างซี้เนาะก็เลยเฮ็ดให้น้ำน้อยน้อยเบิ่งอันนี้มันเอ้ยอันนี้มันแมงหยังคือว่าแต่ว่าเราก็เคยกินอยู่แต่ว่าน้องหุ่มบ่รู้ว่ามันชื่อมันเป็นจั่งใดเนาะเราจืนกินแซ่บแซ่บพี่น้องโอ้มาเบิ่งอยู่พี่พี่น้องถึกอยู่บ่โอ้ถึกพี่น้องนี่เบิ่งป้าเบิ่งถึกตัวบักใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวจะจับให้พี่น้องเราเบิ่งโอ้โอ้ไปความไปโอ้ โอ้ จับดีๆเงินถึกสองตัวได้ อืม บัดเดียวเนาะถึกสองตัวโอ้มาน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 เด้ เบิ่ง ถึกสองตัวมาน <laughs> ซ่อนอีกเพราะว่ามันยังถึกอีก ถึกอีกแล้วพี่น้องมาเบิ่ง อ้าเบิ่ง โอ้เบิ่งสองตัวพุ่นเด้ นี่เบิ่ง โอ้ มือจนแดงเนาะเพราะว่ามันหนาว โอ้ โอ้ ซ่อนอีก มาเบิ่งถึกอีกแล้วมาเบิ่ง ประมาณเนาะ <laughs> น้อยๆแบบนี้ก็เก็บเอานะพี่น้อง เพื่อว่าจะให้มันพอกิน เบิ่งปูพี่น้อง <laughs> ปูน้องสาวเพิ่นใดเนาะเพิ่นย่านเบิ่งเดี๋ยวน้องหุ่มก็จะเอาให้เพิ่นเนาะ โอ้เบิ่งน้องสาวเพิ่นม่านม่านพี่น้องโอ้ทึกหลาย เบิ่งเพิ่นจับโอ้เก่งเก่งโอ้เบิ่งเพิ่นทึกหลายหลายเด้อ โอ้เก่งเก่งเก่งเฮ้ เพิ่นจับตะปูเพิ่นย่าน <laughs> นะตอนอีก โอ้บนนี้มีปลาได้บนนี้นะเนาะ โอ้เบิ่งนี่ น้องหุ่มก็ยังมีได้ เมื่อกี้คิดว่าจะบ่มีแล้วจะเอาทิม นี่ นี่ต่อนี่ต่อ นี่พี่น้องเบิ่ง น้องหุ่มได้ตัวปูบักใหญ่ๆ เออ นี่เบิ่ง โอ้ย ดีใจแฮง นี่มาเบิ่งวันนี้อีก โอ้ยถึกบ่เนาะ โอ้เบิ่ง ถึกตัวปูอีกพี่น้อง นี่เบิ่ง ทั้งปูทั้งปลาเนาะเบิ่ง โอ้เบิ่ง ปลาน้อยๆว่ามันปลาใหญ่ มีตะปูหลายเนาะ เอ๊ะ นี่เบิ่งโอ้จับใส่เลยบัดนี้ น้องสาวเพิ่นซ่อนตะปูได้หลายหลายพี่น้อง เบิ่งได้จักตัว หนึ่งคู่สองคู่สามคู่โอ้ได้หกตัวพุ่นเด้ เบิ่งเทื่อเดียวได้หกตัวพี่น้องเบิ่ง สภาพอยู่น้ำหั่นเนาะ โอ้ เบิ่งตัวจนเปียกหมด ป้าเก่งแท้ <laughs> เบิ่งป้าคนจะเต็มธงแล้วอันนี้นะ <laughs> เบิ่งตะปูบักหลายๆนี่เบิ่ง ว้า มีตะปูหลายหลายพี่น้อง เบิ่งของน้องสาวเพิ่น นี่เบิ่งของน้องสาวเพิ่นก็ได้คือกันเนาะเบิ่งว้าน้องสาวเพิ่นก็เก่งเก่งได้ แม่เบิ่ง โอ้ ในห้าโตพุ่นเด้ นี่มาเบิ่งจอๆเลยเนาะนี่เบิ่งของน้องหุ่มได้หลายหลายเนาะเบิ่งโอ้ นี่อืม ครอบรอบเมียน นะ หมุนแท้อยู่ โอ้ โอ้มันเล่นความไว อ่าแบบมอง แต่ก็ไปซอกบอลจะล้างเนื้อล้างตัวเนาะ จะกลับบ้านพี่น้องอู้หนาวหนาว หนาวแฮง จนอดใจไม่อยู่เลย เดี๋ยวก็จิสรุปเบิ่งเนาะว่าได้หลายหรือว่าได้น้อยเนาะพี่น้อง
มันมี
ก็ให้น้องสาวเพิ่นล้างเนาะ ล้างเบิ่งตัวจริงว่าได้หลายหรือว่าได้น้อย
นมหยำหนาจุ่มมาถึงแล้วมันหยำหนา
มามอนเบิ่ง ได้หลายบ่ เบิ่ง ป้า พี่น้องเบิ่ง ได้หลายหลายเนาะแต่ว่าเต็มตัวปูเนาะตัวปลาบ่มีเลยมีแต่ สองตัวสามตัวได้เนาะเบิ่ง อู้ได้หลายเติบเต็มปู จิเบิ่งของน้องสาวเพิ่นมา เบิ่งโบ เบิ่งบ้าน้องสาวเพิ่นก็ได้คือกันเนาะเบิ่ง บ้านี่เพิ่นก็ม่านได้ได้ตัวปลาเด้เนาะ โอ้พอกินแล้วซะนี่น่ะเบิ่งเพิ่นเก่งเก่งเนาะเพิ่นม่าน มาล้างแล้วก็จะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ นี่พี่น้องเบิ่งเนาะ
มันมีเอียกดิ
โอ้กว่าจะได้ตะปูนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องนี่เบิ่งมือ มือจนแดงแดงเนาะเจ็บเจ็บ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ เอ้ยเบิ่ง
ทะเลยละให้มัน
จนแดงจนเจ็บหมดเบิ่งเล็บจนดำดำเนาะ
แต่ห้ามไปจมูก
แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะแล้วก็จิกับอนามัยก็ได้คือกัน มื้อนี้ก็ได้ได้หลายเติบเนาะโอ้ ได้ปูสดๆใหม่ๆเลย อ้าวน้องสาวเพิ่นมาช่วยน้องหุ่มล้างเนาะเพิ่นล้างแล้วเพิ่นไว้พี่น้อง อ้าว มื้อนี้ได้แตะปูหลายดีใจหลายพี่น้อง เบิ่งตัวนี้ใหญ่ใหญ่ น่าจะมีไข่แล้วอันนี้นะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างเนื้อล้างตัว กันแล้วแล้วเนาะพี่น้องโอ้หนาวแหงพี่น้องน้ำก็เริ่มใสแล้วเนาะ ก็จะกลับบ้านก่อนพี่น้องนี่ อู้หนาวหนาวหนาว สำหรับคลิปที่น้องฮุมกาได้พาพี่น้องเฮาไปซ้อนตกปลาเนาะแล้วก็ไปกับน้องๆเพิ่นก็จะมีเพียงส่ำนี้เด้พี่น้องเนาะเป็นอย่างไรก็อย่าลืม ติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย